ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังมานูเอล นอยเออร์นะครับผม เวอร์ชั่นไหนโหดสุดสำหรับนอยเออร์นะ หาตัวที่ดีที่สุดก่อนแล้วกัน นะครับผม ตัวที่ดีที่สุดเนี่ย รู้สึกว่า ไม่เคยเทียบเหมือนกันนะเอาจริง ไม่เคยเทียบมาก่อน แต่นอยเออร์จุดเด่นก็คือออกมาตัดบอลค่อนข้างไกล ถ้าดูแค่ผู้รักษาประตูนะ ตัวนี้จะดีกว่า นะครับผม ตัวแพ็คไบเยิร์นตัวนี้จะดีกว่าทีมชาตินะ แต่ทีมชาติกระโดดดีกว่าว่ะ นะครับผม นะโอเค มา ตัวนี้จะดีกว่า แล้วก็ตัวนี้จะโดดดีกว่า เอาจริงก็ พูดยากว่ะ พูดยากนะ โอเค ให้ตัวสโมสรดีกว่านะครับผม แล้วก็ตัวสโมสรเวอร์ชันนี้ แต่นะมันจะเป็นตัวเก่าเกือบทั้งหมดแหละ นะครับผม โอเค ชัดเจนนะ ชัดเจนว่า ตัวนี้ดีกว่านะครับผม standard ล่ะ standard ไม่ก็95เหมือนกันนะ standard ก็95เหมือนกันนะ เชี่ยสูสี standard แม่งได้จับบอลได้ปัดบอลได้ปฏิกิริยา แต่ team play style เนี่ยอาจจะไม่ได้นะ โอ้โหแต่ standard แม่งดีอ่ะเอาจริงนะ standard แม่งดีนะ ดูดิ-3ตอนนี้ก็+3คือมันเท่ากันแล้ว โดยรวมแล้วมันเท่ากันแล้ว แล้วมาได้กระโดดนะ มาได้กระโดดนะที่ standard แม่งโคตรเจ๋งว่ะ เนี่ย standard แม่งโคตรเจ๋ง ใครมี standard เนี่ยไม่ต้องเสียใจครับผมโอ้เชี่ย ดีกว่านะ ดูดิ อาจจะเสีย goalkeeping ไป3แต่อย่างอื่น+3เหมือนกันนะ +3แล้วก็กระโดด+3เฮ้ยมันดีกว่านะเนี่ย มันดีกว่า feature เนี่ย standard เนี่ย ของจริงว่ะ อันนี้มันโอ้โห ต่างอยู่ดี นะครับผมต่างอยู่ดีนะ เสีย goalkeeping เสียจับบอลแต่ได้ปัดบอล2นะได้ปฏิกิริยา2แล้วก็อยู่ตำแหน่ง1เป็น5 -2 +5แล้วก็มาลบกระโดด แต่ standard ยังไงก็ว่าโอ้โหโหดกว่าว่ะ อันจริงนะตอนเนี้ยนอยเออร์ที่ดีที่สุดก็คือ standard นะแต่ team play style ไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับผม team play style ไม่ถึง ถ้าตัว standard เชี่ยมันโอ้โหคือไม่คิดว่า standard จะดีกว่านะเอาจริง นะคือมันมีหลายตัวเหมือนกันที่ standard แม่งโหด นะ โอ้โหชัดเจนมากครับผม โอ้โห Standard เอาจริง safe กว่านะ safe กว่า จับบอลก็ดีกว่า ปัดบอลก็ดีกว่า ยืนตำแหน่งก็ดีกว่านะแต่เสีย team play style อย่างเดียวแค่นั้นเอง ถ้าเป็น24มันยกเลิก team play style เนี่ย โอ้โห ไม่ต้องเปิดหลัก feature นะครับผม standard พอฮะ standard พอนะเออแม่งโหดจริง อาจจะเสียกระโดดให้ตัวล่าสุด โอ้โห แต่ผมว่านะ standard แม่งของจริงว่ะ ไม่แปลกที่ผมจะใช้จนแบบยาวๆ คือผมใช้เออตัว standard มาจนแบบ ตอนนี้คือมันหมด เรียบหมดแล้ว หมดสัญญาแล้วอ่ะ1 ปีอ่ะสัญญา1 ปีอะหมดแล้วอ่ะ แต่ยังไม่ได้ไปต่อนะก็เลยคิดว่าถ้ามาแลกนะเออ feature เนี่ย โอ้โห คือคิดผิดเลย แต่ feature มันได้ team play style นะแต่ถ้าดูแค่ stat เนี่ย standard แม่งดีสุดเอาจริง standard แม่งดีสุดนอยเออร์โอ้โหนะซึ่งส่วนตัวผมใช้นอยเออร์อยู่นะ standard อะตัว standard standard เลยอะ98อะเฮ้ย97ดิ standard นะ standard ได้แค่97นะครับผมเชี่ยของจริงว่ะ ตัวที่ดีที่สุดก็คือ standard จริงๆ อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้เลยนะ แต่มันจริงๆอ่ะ แต่ถ้าจับลงสนามอีกทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นล่ะ อันนี้เหรอ สูสีนะสองเวอร์ชันนี้ สูสีนะนอยเออร์โอ้แต่ standard แม่งดีสุดเฉยเลยว่ะนะอันนี้เหรอ สูสีว่ะ โอ้โห สู้ตัวนี้ไม่ได้นะตัวล่าสุดก็ใช่ว่าจะดีนะ เอาง่ายคือ standard จบ ถ้าไม่คิดเรื่อง team play style นะ standard จบเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทียบค่าพลังเวอร์ชันสุดสำหรับมานูเอล นอยเออร์ก็เป็นตัว standard ที่ stat ดีที่สุดนะครับผม stat ดีที่สุด แต่ feature อาจจะมีพลังแฝงนิดหน่อยเข้าไปก็ได้ แต่ส่วนตัวผมใช้ standard อยู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผม แต่ก็เสียแค่ team play style ถ้าเป็น24ยกเลิก team play style เนี่ยเล่น standard เถอะ <laughs> จริงนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.